สวัสดีครับนะแม่นะ วันนี้ผมมาสอน GAP เบื้องต้น แปด ข้อหลักการตามที่ให้นะครับ ข้อแรกเป็นเรื่องของน้ำเนาะน้ำของเราข้อสองเป็นพื้นที่ปลูก ข้อสามเป็นเรื่องของ วัตถุอันตรายทางการเกษตรสารเคมีครับจำง่ายๆ อันที่สี่เรื่องของการดูแล การดูแลการจัดการแปลงการใส่ปุ๋ย การ เรียกว่าการบันทึกข้อมูลการวางแผนอะไรเงี้ยข้อสี่นะข้อห้าเป็นการปฏิบัติตอนเก็บเกี่ยวกับหลังการเก็บเกี่ยวครับข้อหกเรื่องการ เก็บผลผลิตการพักผลผลิตการขนย้ายเนาะข้อที่เจ็ดเรื่องของสุขลักษณะส่วนตัวเรื่องของพื้นที่เนี่ยมีความสะอาด แหล่งน้ำห้องน้ำอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ข้อแปดเรื่องของการบันทึก ครับการบันทึกแล้วก็การตามสอบว่าเราเอาพันธุ์จากไหนมาปลูกทำอะไรไปไปไว้บ้างอย่างนี้นะครับแต่วันนี้ผมจะเข้าถึงเรื่องของข้อแปดให้ก่อน เรื่องของการบันทึกนะครับ การบันทึกของเราเนี่ย นะ ข้อหลักข้อแปดของ GAP แปดข้อวันนี้มาสอนเรื่องการบันทึกหนูของสองคนนะครับ บันทึกยังไง อันนี้ของให้ลูกหนู นี่มันจบนะเดี๋ยวให้ไว้สองอัน ครับสองหน้า หน้าแรกเป็นเขียนข้อมูลชนิดพืชนี่นะชื่อของเรา ตรงนี้แล้วก็ที่ตั้งฟาร์ม กรอกไปคร่าวๆ หน้าที่สองจะให้วาดแผนที่แผนที่ตั้ง อันแรกเป็นที่ตั้งฟาร์มก็คือ วาดจุดนี้ที่ตั้งแปลงถนนจากไหนมาไหนเข้ามาถึงบ้านถึงวัดอันนี้คือ แผนที่ตั้ง ส่วนนี้แผนผังภายในฟาร์ม ว่าฟาร์มของเราเนี่ยสักหนึ่งงานของเราเนี่ยปลูกอะไรบ้าง อันนี้เป็นโรงเรือนนะอันนี้เป็นแปลงผักกาดผัก ถั่วนะครับเขียนมาตรงนี้ นี่จะข้ามไปก่อนเร็วๆครับ แต่จะมาเน้นเรื่องของการบันทึกการปฏิบัติงาน อยู่สามเรื่อง ก็คือหน้านี้หน้านี้นะเปิดพร้อมกันครับหน้าสามหน้าสาม หน้าสามเราดูเรื่องของ การปฏิบัติงานและการใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตรก็คือง่ายๆก็เป็นเรื่องของ เราใช้ปุ๋ยสูตรอะไรบ้างอัตราที่ใช้สารเคมีเราใช้ไหมหรือเราใช้เป็นพวก ชีวพันธุ์ไตรโคเดอร์มาที่ทางเกษตรแจกให้ที่มาสอนทำหรือว่าเป็นพวกบิโอเรีย เป็นเมตาไลเซียมครับเราบันทึกกับตรงนี้ มันจะมีแต่ละช่องวันเดือนปีรายการที่ปฏิบัติสูตรปุ๋ย อัตราที่ใช้เพื่อป้องกันอะไรใครเป็นคนทำครับก็มีหมายเหตุ นี้ส่วนแรกนะ ส่วนที่สองเป็นการบันทึกการเก็บเกี่ยว ตอนเราเก็บเกี่ยวผักเนี่ย เราเก็บเกี่ยววันไหนเริ่มเลย วันนี้เก็บเกี่ยว พันธุ์คะน้ากวางตุ้งครับ ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้เท่าไหร่เราเขียนมาเนาะอาจจะเป็นกิโล หรือว่าอาจจะเป็น มัดเป็นกรัมที่เราขายก็ได้นะครับ บันทึกมาให้หน่อย ราคาขายอย่างเงี้ย ต่อหนึ่งบาทกี่บาทต่อกิโล หรือว่ากี่บาทต่อมัดครับ ใครเป็นคนซื้อ เราอาจจะไม่จำเพาะเจาะจงว่าเป็นใคร อาจจะเป็นพ่อค้าแถวบ้านร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปส่งให้ใครเนาะถ้ามันเป็นกว้างๆ แต่ถ้ามีข้อมูลว่าเราขายให้ใครนายนั้นนายนี้อ่ะบันทึกได้ แน่
มาขายตามหมู่บ้านจะเขียนว่าขายตามหมู่บ้านไปเลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับขายตามตลาดท้องถิ่นตลาดหมู่บ้านอ่าอย่างรู้ว่าขายให้ใคร มันเป็นการนะ ทวนสอบย้อนกลับว่าเราผลิตมาเท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่นะครับ อ่านี้เรื่องของบันทึกการขายนะ อันนี้บันทึก อันที่สามเป็นของ บันทึกการซื้อปัจจัยการผลิตอ่าปัจจัยการผลิตเริ่มตั้งแต่ หนึ่งเมล็ดพันธุ์เนาะเราซื้อที่ไหน ปุ๋ย ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีอ่าเราเราได้จากที่ไหนซื้อที่ไหนจำนวนเท่าไหร่ มันจะมีแต่ละตารางนะครับ รายการจำนวนราคาจำนวนเงิน แล้วก็แหล่งที่ซื้ออ่าแหล่งที่ซื้อเราต้องต้องรู้ว่าเราซื้อ ปุ๋ยจากร้านไหน ซื้อเมล็ด พันธุ์จากร้านไหนพันธุ์อะไรนะครับ อาจจะมีถ่ายรูปซองเก็บไว้ด้วยนะ อันนี้คือเราซื้อ แบบตามของมียี่ห้อมีมีแบรนด์ก็ได้ครับ หรือว่าเป็นการได้รับแจกได้รับอ่าจาก ได้รับแจกจากหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้อ่าเราบันทึกไปตรงนี้ได้ครับ ก็คือแหล่งที่มาแหล่งที่ซื้อ อาจจะไม่ใช่การซื้อขายเป็นการแจกแล้วก็เพิ่มตรงหมายเหตุได้นะเป็นปุ๋ยเป็นพวก ไตรโคเดอร์มาก็เหมือนกัน เป็นพวกเชื้อราเป็นพวกน้ำหมักพอดออะไรอย่างเงี้ย ก็คือปัจจัยการผลิต เราจะได้รู้ว่าเรา ทำอะไรได้บ้างทำอะไรไว้บ้างอย่างนี้นะ จะมีอยู่สามหลักใหญ่ ๆ ที่ให้บันทึก
แผนที่ แผนที่
สามสามข้ออ่ะ เรื่องแผนที่เดี๋ยวข้ามไปเนาะไม่ไม่ต้องนั่น เดี๋ยวก็จะมีแมวอยู่แผนที่
แผนที่หัวหน้าเฮ็ดเองบ่ได้
เดี๋ยวให้เป็นตัวอย่างให้แล้ว เพราะว่าเฮ็ดไว้แล้วเนาะ
สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด
ซื้อไหน
ที่ร้านตุหลอยละส่วนมาก
ซื้อวันเดียวกันไหม
บ่แล้วก็ซื้อทยอยซื้อละ
ซื้อไว้ก่อน อ่าถ้าทยอยซื้อเนาะอาจจะสัก เอ้าซื้อพร้อมกันและซื้อเม็ดด้วย ซื้อปุ๋ยไปด้วย ถ้าเขียนนะ
อืม เขามาทยอยซื้อ ซื้อพร้อมกันนะมากองไว้อย่างมันเป็นหมุนเวียนเนาะ
ปุ๋ยเคมี
จ้ะเคมี
สูตร
สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดกับสูตรสิบห้าสามตัว ปุ๋ยเกลือมันสูตรยังอะ ลางเทื่อก็ยูเรียแน่ล่ะ
อืม
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ล่ะ
ซื้อทีละ
แต่ว่าส่วนหน่อย
หนึ่ง
สี่
กระสอบ หรือว่าหนึ่ง
จ้ะซื้อลางเทื่อก็ซื้อเป็นกิโลลางเทื่อก็ซื้อเป็นสอบเทื่อละกระสอบ
อืม อันนี้เอากระสอบไหม ซื้อยังไง
เอา เอากระสอบอยู่เอากระสอบมันมันหลายๆสูตร
ราคาพันสิบสามเท่าไหร่ ต้องจำให้ได้นะ
สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดสูตรมันนะ
อืมราคาล่ะ
ราคาพันสี่ร้อยห้าสิบช่วงที่ซื้อ
พันสี่ร้อยห้าสิบ สิบห้า
สิบห้านี่พันหนึ่งร้อย หกสิบบาท
หกสิบอ่า ก็ราคาเนาะนี่ราคาต่อหน่วย ส่วนช่องที่สามก็ก็คือราคา จำนวนเงินนั่นแหละ ถ้าซื้อหนึ่งอัน หนึ่งร้อยหกสิบ
เธอกับปุ๋ยยูเรีย
อืม
ยูเรียบ่ซื้อกระสอบซื้อเป็นกิโลกิโลละยี่สิบห้าบาท
ครับ
สี่หกศูนย์ศูนย์
ร้านอะไรก็บันทึกไปอย่างนี้นะแล้วก็มีชื่อแม่ลูกหนู
ร้านตัวลอยหั่นละ
อืม เหมือนกัน
เธอกับร้านป้าบุญก็แล้วแต่ละ
อืม อ่าวันนี้สัก อีกสักหนึ่งช่วงหนึ่งสักวันที่ห้า ปีหกเจ็ดมาซื้อปุ๋ยยูเรีย เนาะสี่สิบหกขีดศูนย์ขีดศูนย์ก็ว่าไปหนึ่งลูกหรือว่าหนึ่ง ปกติซื้อเป็นแบบไหน
ซื้อเป็นสอบแล้วจ้ะเออยูยูเรียนี่ซื้อส่วนเดี๋ยวนี้ซื้อเป็นกิโลมันบ่ได้ใส่หลาย
สอบ อ่าจำนวนเงิน
เทื่อละสองสามโลละ มันบ่ได้ใส่หลาย
กี่บาทละหนึ่งกิโล
จ้ะ
ยี่สิบห้า
โลละยี่สิบห้าบาท อันใหญ่นี่แล้วว่าเราไปซื้อสามสิบห้าไปซื้อไซบุ
กิโลกรัม
งานตู้อืมนั่นยังวะงานตู้เอง ยังไปที่ถามใหม่อยู่
โอ้ เขา เจ้าห้าบาทเท่านั้นล่ะ ปุ๋ย
ราคา
ยี่สิบห้าบาท
ราคาต่อหน่วยเนาะยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าเฉยๆ
อือฮึ จำนวนเงินก็เป็นยี่สิบห้าอ่าแหล่งที่ซื้อ
อันตะลอยแล้วซื้อร้านยัง
ไม่ได้ไหมนะ
ตันหัวโค้งสังค้อมนะแล้วซื้อหยัง ร้านใหญ่ๆ
เดี๋ยวต้องไปย้ายให้ไหม
ซื้อร้านว่าซื้อหยัง